ท่านรู้หรือยังว่าสาวไทยเด็กไทยอ่ะ โดนโยนมาจากตึกเนี่ยหนึ่งศพยังไม่พอท่านก็ยังไม่ขยับอนุทานชาญวีแม่งก็ยังขี้หมาหมกพาเมียไปแล้วพาเมียไปแล้วลิกะลีโน่นอยู่ที่เกาหลีต่อวันนี้ก็ยังไม่พูดศพที่สองโดนโยนลงมาจากตึกท่านทราบหรือยังคนไทยเนี่ยตุยที่ประเทศเขมรสองศพสามศพศพแล้วศพเล่าตั้งแต่ศพที่เด็กหนุ่มซึ่งเป็นเชฟจังหวัดนครศรีธรรมราช นอนเหยียดชัดลัดอยู่ตรงหน้าธนาคารของประเทศกัมพูชาเพราะว่ามันไม่รับการรักษามันไม่รับรักษาท่านเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้บัญชาการตำรวจท่านเนี่ย เห็นว่ามันไม่มันไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานท่านใช่ไหม ท่านไม่ลุกขึ้นมายุทธศาสตร์อะไรนโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งไปสิท่านบอกประชาชนบอกทั่วโลกแล้วจับมือที่ท่านจับมือกันวันนี้เนี่ย ท่านประสานพลังประสานกองกำลังแล้วท่านก็ไปปฏิบัติการ ท่านจะเกรงใจอะไรเขมรนักหนาท่านเกรงใจอะไรเขมรมันนักหนาเขมรมันบีบไข่ท่านตอนไหนอีกเหรอถึงจะมานั่งเกรงใจมันนักหนาท่านเป็นหัวหน้าตำรวจใหญ่ท่านเป็นตีนข้างซ้ายของระดับนายกรัฐมนตรี คำถามก็คือพวกท่านเนี่ย ไม่ใช้อำนาจเท่าที่มีเนี่ย ไปปฏิบัติการข้ามเมืองข้ามบ้านข้ามเมืองเหมือนที่เกาหลีเขาทำอ่ะเกียรติยศและศักดิ์ศรีชีวิตประชาชนเขาเนี่ย ไม่ต้องมานั่งตุยเหมือนผักเหมือนปลา อีเขมรมันย่ำยีประชาชนไทยย่ำยีสตรีไทย อยู่ที่เมืองเขมรปอยเป็ด ตุยไปไม่รู้กี่ศพต่อกี่ศพแล้วโยนออกมาจากตึกแล้วพวกท่านนั่งทำเหี้ยอะไรกันอยู่เข้าใจยัง